สวัสดีคร
สวัสดีคร
ั
ั
บ
บ
ตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อบีเวอร์นะครับ
ครับบาสครับ
เอิร์ธกัสมนนัทครับ
วันนี้ซูเปอร์สปอร์ตปรับโฉมใหม่เป็นไงบ้างคะ
เรียกได้ว่า
ยิ่งใหญ่มากนะ
ยิ่งใหญ่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันแบบมีการแยกหมวดกีฬาได้แบบชัดเจนมากคือถ้าเดินมาซื้อก็คือแบบสามารถเลือกซื้อได้ง่ายเลยว่าต้องการฟุตบอลมาซุ้มนี้ต้องการแบบว่าบาสมาทางนี้ครับ
เป็นไงบ้างคะแต่ละคนเป็นสายกีฬากันอยู่แล้วด้วย
ครับผมก็ซื้อมาตั้งแต่เด็กครับผมเพราะว่าเป็นนักกีฬาปิงปองเราตอนเด็กๆเราเลือกซื้อก็ต้องมาเลือกซื้อซูเปอร์สปอร์ตเหมือนกันครับผม
ครับ happy ครับรู้สึกว่ามัน แบบเข้ามาปุ๊บมันน่าช็อปมันแบบละลานตาไปหมดไม่รู้อันไหนก่อนดีอะไรเงี้ย
มันมีหลายอุปกรณ์อุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้า
ใช่หลายอุปกรณ์มาก สุด
รองเท้าคือมีครบทุกอย่างเลยครับ
ๆมากๆแล้วมันแบบสามารถ matching ทำแฟชั่นใหม่ๆอะไรอย่างงี้ได้เพราะเดี๋ยวนี้ก็เทรนด์เรื่องแบบว่า
ใช่ ใช่เห็นชุดกีฬานะอ่า
ใช่ชุดกีฬาเป็นเสื้อบาสบ้างเสื้อบอลบ้างอะไรอย่างงี้ครับ
กำลังมา ครับ
อย่างเห็นเอิร์ธบอกว่าประทับใจตรงที่แบบมีวัดรองเท้า
ครับที่นี่เขาก็จะมีแบบพิเศษกว่าที่อื่นหน่อยตรงที่แบบเขาจะมีวัด sizing รองเท้าให้เลย
อ่าใช่
อ่า
แล้วก็จะได้ไปรู้ว่าเออแต่ละรุ่นเราควรใส่ไซส์ไหนจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลามากอะไรอย่างงี้
เพราะว่าบางทีแบบเวลาผมซื้อรองเท้าฟุตบอลใช่ไหมแบบว่าบางทีไซส์ตรงแต่ว่าความกว้างความยาวอ่ะเออมันไม่ตรงกันใช่
ใช่ ใช่ ใช่เรื่องทรงรองเท้าใช่เขาก็จะมีเรื่องอะทรงรองเท้าอีกว่าแบบเราเหมาะกับแบบไหนรูปเท้า
ลูกเท้าใช
อืม่
อี่กครับประมาณนั้น
ครับ
วันนี้จะช็อปอะไรกลับบ้านกันบ้างคะ
โอ้ย
โอ้โห
ผมอะอยากได้รองเท้าฟุตบอลครับผมเล็งของมิซูโน่อยู่
เอ
เอ้
ตอนนี้กำลังถาม
ย
อ
พี่เขาว่ามีส่วนลดไหม <coughs> คือต้องถ้าคือจริงๆผมกำลังจะหารองเท้าใหม่อยู่แล้วเพราะว่าอันเก่ารู้สึกมันผมเป็นคนเท้ากว้างก็เลยรู้สึกใส่แล้วมันคับเกินไปก็เลยเราจะมาหาซื้อรองเท้าใหม่อยู่ครับผมเดี๋ยวเราดูว่าจะได้ไหมวันนี้
อ่า
บาสล่ะบาสล่ะอะไรบ้างไม่ปิงปองไหม
ส่วนตัวผมก็ อยากจะได้รองเท้าเหมือนกันครับเพราะว่าใกล้จะแข่งแล้วอีกไม่กี่เดือน
อ่าปิงปอง
เออ
ใช่ผมจะกลับมาแข่งปิงปองครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะอยากได้รองเท้าครับ
ฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ
เออ
เตรียม
<laughs> มาให้กำลังใจที่สนามได้นะ
เออ
เออขายก่อนเลย
ของเอิร์ธจะเป็นเสื้อบาสเมื่อกี้แบบเดินผ่านแล้วแบบ
อ่าใช่ใช่สวยสวย
เอาสวย
สวย
สวย
อะไรกัน
ยังเลยก็ โอ้ กำลังพูดกันอยู่เลยว่าอยากได้ตัวนี้
ใช่
อ่ะงั้นสุดท้ายเชิญชวนแฟนๆหน่อยให้มาแบบมาเที่ยวมาช็อปมาชิมกัน
ครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับใครที่สนใจออกกำลังกายนะฮะผมเชิญชวนดีกว่าเชิญชวนมาให้ออกกำลังกายดีกว่าเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับอุปกรณ์กีฬา ใช่
อืม
และที่นี่ครับซูเปอร์สปอร์ตก็มีทั้งอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้ารองเท้าคือครบทุกอย่างนะครับใครที่จะหันมาออกกำลังกายในตอนนี้ใครที่จะสตาร์ทในตอนนี้ก็เชิญที่ซูเปอร์สปอร์ตได้เลยครับ
ใช่ ครับผม ครับผมทุกสาขาหรือว่าที่นี่ก็เพิ่ง
ครับผม
renovate ใหม่นะครับที่สำหรับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
yes
พูดถึงซีรีส์หน่อยค่ะตอนจบเป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
คิดถึง week นี้ไม่มีแล้ว
แล้ววีค
วันนี้ไม่มีแล
ไว
นี้ไม่มีแล้
้
วันนี้เ
้ว
ว
ลยรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเร็ว
ก็ใจหายอะเนาะ
เดี๋ยวเราให้อีก
เราดูมาทุกอาทิตย์แล้วก็ดูครั้งละแบบ EP ละ3-4 ครั้งอย่างเงี้ยคือมันสนุกจริงๆเนื้อเรื่องก็
อ่า
สนุกมากเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็
หวานว่า
รู้สึกใจหายแต่ว่าก็ไม่หายมากเท่าไหร่เพราะว่ามี part สอง
เอ
อ่า
ยังไงยังไง
อ
ภาคสอง
มาเลย ครับ
ประกาศไปแล มีภาคสองเป็นไง
ใช่
ครับ
บ้างคะแต่ละคนเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
อ๋อจริงๆตอนนี้ก็ผมว่าทุกคนกำลังแบบว่าเตรียมตัวให้พร้อมหมายถึงว่าทั้งแบบทางด้านของร่างกายด้วยก็จะออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นเพื่อแบบให้แบบหุ่น firm กว่านี้ครับผมแล้วก็แบบเตรียมเรื่องบทเรื่องอะไรเพราะว่าจริงๆผมก็ได้ตัว
ถูก
pilot มาแล้วผมว่าบท pilot นะก็กำลังทำการบ้านอยู่ว่าแบบว่าเออต้องเล่นยังไงบ้างครับผมอ่า
อ่า แล้ว
เนื้อเรื่องมันต่อจากเดิมเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันต้องรอดูทางคนเขียนบทว่าเขาแบบจะดีไซน์ยังไงแต่ว่าก็อิงจากในนิยายแน่นอนครับผม
อ่า คิดว่า อืม
มีอะไรพิเศษไหมคะพอไปคุยกัน
อะไรนะครับ
เนื้อเรื่องมีอะไรพิเศษอะไรขึ้นมาหรือมีตัวละครอะไร
โห
พิเศษกันนี่ไงโจฮันนอส
อ่า
ม
เดี๋ยวจะมีโจฮันนอส
ี
special ก่อนที่จะเป็น
อ่ะครับ
part 2แต่ว่าจะบอกว่า
ใช่
สี่ภาคเนี่ยสี่เล่มเนี่ยคือเป็นเนื้อเรื่องที่ดีทุกเล่มเลยแล้วเขาเรียงมาแบบสวยงามแล้วอยากให้ติดตาม
อืม ใช่
part 2ด้วยเพราะว่าpart นี้ก็จะมีความแบบมี horror
มีดราม่า
มีดราม่
มีดราม่ามี
ด้วย
ามีไซไฟ
horror
horror
อะไรอย่างงี้
sci-fi
อ่าใช่
ใช่คือแบบ เออมันสนุกสนานแน่นอนครับ
ภาคสองก็คือเข้มข้นแน่นอน
เข้มข้นขึ้นแน่นอน
แล้วก็แบบว่าถ้าทุกคนคิดถึงตัวละครใน part แรกครับกลัวแบบว่าเอ้ย part สองจะมีหรือเปล่าก็บอกเลยว่ามีแน่นอน
มีครับ
จะมีตัวละครอีสเตอร์มีนอนมีพี่โจฮันนะครับมีฮิวเนี่ยเข้ามาร่วมเหมือนเดิมแน่นอนครับผม
อืม พี่ฮิว ผสมลงเหรอ
ผสมลงผสมลง
ไม่มีใครหายไม่มีใครหายไปไหน
ไม่มี
ไม่มีใคร
ใช่ไม่มีใคร
ใครไปไหน
ไปไหน
หายไปครับผม
ครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
อ่ะอย่าง final EP เป็นไงบ้างคะน้ำตาแตกกัน
โอ้โหสุดๆครับก็
จริงๆ
นี่เลย
<laughs> มันแบบฮึบฮึบหนักมาก
เจ้าบาท
เฮ้ยไม่ไหวครับก็
ใช่
ขี้ให้เออเขาขี้ให
มันเออขี้ให้ขี้ร้อง้ไห้ครับ
แล้วฮึบแต่ว่าหันมาหาพี่แม็กกี้
เออ
ใช่
พี่แม็กกี้ก็แบบฮึบเหมือนกันแล้วแบบโอ้โห
ก็ไม่ไหว หันมาทางนี้ก็เออ
หนัก
เออ
ไม่ไหวเหมือนกันก็
พากันร้องไห้ไปโอ้โห
<laughs>
มันคือความรู้สึกข้างในมากกว่าที่เราแบบ
ครับ
ตั้งใจถ่ายเรื่องนี้แล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ดีจากแฟนๆขนาดนี้ก็ต้อง
แฟนใช่
ครับ
มีความปลื้มปริ่มกันบ้าง
ดีใจดีใจ
มันคาดหวังไหมคือติดเทรนด์อันดับหนึ่งตลอดเลย
โห ตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะว่า คิดว่า เราทำให้ดีที่สุด
อืม
เพราะว่าจริงๆคาดหวังอย่างเดียวคืออยากให้แฟนๆนี่อยากเปิดใจแค่นั้นแหละครับ
อืมครับผม
แค่นั้นเลยสิ่งที่ผมต้องการ
เรื่อง
แล้วภาคสองมันจะกดดันตัวเองไหมเพราะว่าแบบภาคแรกมันก็
<laughs>
มันติดเทรนด์ตลอด
อ่ะ
ใช่จริงๆก็แอบกดดันอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าภาคแรกก็ทำไม่ดีครับผม part สองก็กดดันแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องกระแสเรื่องอะไรให้มันเป็นไปตามแบบของมันผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราโฟกัสก็คือทำให้มันเต็มที่ให้มันดีที่สุดก็พอเรื่องชื่อเสียงหรืออะไรมันเป็นกำไรอยู่แล้วของคนดูของเราเองด้วยแต่อย่างน้อยแบบสิ่งที่เราถ่ายทอดไปก็ขอให้มันแบบคนดูให้มองว่าเออนี่แหละคือต้นฟ้าไต้ฝุ่นอาทิตย์ดาวตกที่ทุกคนอยากเห็นครับผมเท่านั้นเองครับ
ถูก ใช่
งั้นสุดท้ายอยากให้ฝากค่ะแล้วจะเริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
พี่บีเวอร์ฝากหน่อยพี่บีเวอร์
อ่า ครับผมก็ฝาก Fourever You part ที่ 2 ด้วยนะครับเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่อันนี้ยังบอกไม่ได้เพราะผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าตัว pilot นี้คือเร็วๆนี้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับมีต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับอาทิตย์ดาวตกแล้วก็ไทเกอร์เดือนหนาวนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ
อ่า เย
เออฝากแฟนหน่อย
้
อะไรนะครับ
ฝากนิดนึงฝากแฟนๆหน่อย
ฝาก อ๋อฝากแฟนๆก็ยังไงถ้าแบบช่วงนี้เหงาๆคิดถึงกันก็ยังสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม
ถูก
อ่า
ทาง WeTV ใน part 1ที่แบบ
ใช่
โจฮันนอสแล้วก็น้องเตอร์หมอฮิวนะ
ใช
ใช
ครับเพื่อรอ part
่
่
2จะได้ไม่แบบอุ๊ยลืมเนื้อเรื่องนะนี่ดูวนๆได้จะได้ไม่ลืมกันครับ
เออจะได้ไม่ลืมกันครับผม
แต่ว่าเราจะมี
จะได้
fan meet ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช
อ่าใช่
ใช่ค่รับผม
นี่ fan meet
อืม
มี fan meet
22 กุมภานี้นะ
ใช่
ถูก
ครับกดบัตรวันไหนนะ
วันที่หนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่งนี้
วันที่หนึ่งกุมภานะครับผมก็ถ้าใครคิดถึงยังคิดถึงพวกเราอยู่นะครับก็22ก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
มาจอยกันมาฟังเพลงด้วยกันนะครับผม
คือบอกเลยว่าเราจัดเต็มกันแน่นอน
เรามีโชว์สุดพิเศษสำหรับ
ใช่
สุดๆคือไปคุ้ม
สี่หมอสี่จิ๋วอะไรอย่างงี้
ตอนนี้เตรียมตัว
ความพิเศษอะไรบ้าง
ตอนนี้เริ่ม plan กันแล้วว่า
plan แล้วครับซ้อมคิวว่า
เออว่า
ใช่เริ่ม
คิวซ้อม
โชว์
ซ้อมเริ่มอะไรแล้ว
แล้ว
ออกแบบโชว์ว่าจะเป็นยังไงแบบให้แบบ
ใช่เริ่มออกแบบกันแล้ว
ใช่
คนดูแบบ happy ที่สุด มีครับ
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 มีทุกโชว์เลยครับ
มีแบบ
ใช่ครับ
<laughs> เขาก็จะให้เราแบบว่าเลือกเพลงเองบ้างนั่นนี่อะไรเงี้ยแบ่บคุยกับคู่ของแต่ละคนว่าแบบอยากโชว์อะไรอะไรเงี้ยครับ
ใช แต่ละกลุ่มอยากทำอะไรเราก็จะคุยกันใช่ครับ
ใช่ก็จะมีหลายกลุ่ม
มีสลับ
มีสำหรับคู่
อันนี้ก็ลองไปดูนะครับผม
ใช่ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ถ้าใครที่มาที่ fan meet นี้ก็อาจจะได้เห็นอะไรบางอย่าง
ได้เห็นอะไรใหม่ๆ
ใช่
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
อาจจะได้เห็นนี่ครับ
ถูกเอ้
เฮ้ย
North Easter ครับ
ยไม่ได้ละ โอเค
ก็คือต้องกดบัตรให้ทันเนาะ
ใครจะไปรู้
<laughs>
ใช
ครับผมฝา
ครับ
่
ก
ฝากด้วยนะครับ
ด้วยครับ